ในรถยนต์รุ่นใหม่หรือรถยนต์ไฟฟ้ายุคนี้ ติดตั้งกล้องหน้ารถยนต์ยังไงไม่ให้ปวดหัว และสามารถตัดต่อสายไฟได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียนกาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
เงียบหนึบประหยัดรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดแห่งความคุ้มค่า อย่าง West Lake
ตอนนี้ลุงอยู่ที่ imuki Auto Boutique นะครับ ที่นี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายกล้องติดรถยนต์ isuper มาพูดคุยกับพี่เอกนะครับ เป็นผู้ชำนาญงานเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ของ imuki กันครับ สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
ขอความรู้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งกล้องติดรถยนต์ภายในรถไฟฟ้าตอนนี้พี่มันยากหรือมันง่ายยังไงครับ
จริงๆแนะนำว่าให้ช่างที่ชำนาญการติดตั้งให้จะง่ายกว่า
ทำไมอะพี่มันแตกต่างจากสันดาปยังไงรถ
เพราะว่าชุดไฟแผงฟิวส์ของตัวรถไฟฟ้าเองอ่ะเราไม่สามารถไปเปิดรื้อเองได้เลย
ครับ
ไม่มีฝาปิดไม่มีอะไรให้ตัวผู้ใช้รถเปิดดูได้เลย
อ๋อ
จะต้องรื้อโดยช่างแล้วก็มีน็อตยึดอะไรซ่อนอยู่ข้างในอีกหลายจุด
ก็คือมันซ่อนเข้าไปในคอนโซลเลยเพราะว่าตัวระบบของรถไฟฟ้าเนี่ยกล่องฟิวส์มันน้อยกว่ารถเครื่องยนต์ปกติอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับโดยปกติถ้ารถสันดาปทั่วไปเขาจะมีฝาปิดกล่องฟิวส์มาให้
ครับ อ่ะใช่
เราเปิดดูได้ แล้วก็จะมีตัวไดอะแกรมบอกว่า
ใช่ อ่า
อันนี้คือฟิวส์อะไรแต่รถไฟฟ้าไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ใช่
ถึงว่าเวลาผมเปิดดูในคู่มือมันก็ไม่เห็น
ใช่เขาเหมือนกับว่าเขาจะไม่ให้เรารู้ข้อมูลในส่วนตรงนี้
และ รถไฟฟ้าเนี่ยมันตัดต่อเกี่ยวกับเรื่องระบบสายได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะ sensitive เขาจะค่อนข้างเยอะ
ช่วงนี้พี่ติดรถไฟฟ้าเยอะมากไล่เป็นแบรนด์ที่พี่อย่างเช่น MG เป็นไงบ้างพี่
ติดบ่อยก็ไม่ยาก
ไม่ยาก
ใช่ แล้วก็มีพวก BYD บ้าง แล้วก็พวกตัวใหม่ๆ พวกซีลอะไรพวกเนี้ย MG ก็จะเป็นตัวล่าสุดที่เป็นรถตู้อะ
อ๋อ Maxus 9 ครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลไฟฟ้าตอนนี้มันก็จะมี MG EP ES
MG4
MG4 แล้วก็ Maxus 9 พวกนี้ทั้ง4ตัวนี้มีความแตกต่างกันไหมพี่
จริงๆ ถ้าระบบแผงฟิวส์เนาะจะเหมือนกัน
ครับ อยู่จุดเดียวกันไหมพี่
อยู่จุดเดียวกันครับ
แพทเทิร์นการวางเหมือนกันหมด
เหมือนกันแต่แตกต่างตรงที่ถ้าเป็นตัว EP จะใช้ฟิวส์แบบขนาดมาตรฐานไมโคร
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็น
โอเค
MG4 จะเป็นมินิไมโคร
อ๋อเป็นมินิ
ใช่ครับ
แล้ววิธีการเดินสายอะไรพวกนี้พี่เหมือนเดิมไหม
ค่อนข้างจะเหมือนกัน
แล้วมันทำไว้เผื่อไว้รองรับไหมพี่ถ้าจริงๆแล้วเวลาที่เรารื้อมาดู
จริงๆ แผงฟิวส์ของรถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้แต่ละรุ่นเนาะไม่ว่า ไฟฟ้าหรือสันดาปเขาจะมีเหมือน port socket มาให้สำหรับเราติดตั้งอุปกรณ์เสริมก็จะมีไฟตรงมาให้
ครับ
1 ชุด
ครับ
แล้วก็ไฟ on มาให้ 1ชุดสำหรับเราติดตั้ง
ครับ
accessory ภายนอกได้
เมื่อกี้พี่บอกว่าไดอะแกรมมันไม่มีมาให้แล้วเรามีวิธีการเช็คไงอะพี่
โดยส่วนใหญ่ถ้าช่างชำนาญการก็วัดมิเตอร์วัดเช็คแรมวัดโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้
วัด ครับ อ๋อก็เช็คได้นะลักษณะแบบนี้เนาะ
เช็คได้แต่จะต้องช่างนะครับอย่างพี่ผู้ใช้รถอะพี่อาจจะไม่รู้
อ่า ครับ
ว่าวัดยังไงไอ้ตัวนี้คืออะไรเช็คยังไง
ครับ ไฟตรงนี้พอหรือเปล่าที่จะใช้หรือเปล่าหรือว่าไฟตรงนี้เลี้ยงตลอดหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ในเรื่องการติดตั้ง ground เหมือนเดิมปกติ
เหมือนเดิมปกติครับลงตัวถัง
ครับ คราวนี้มาในค่ายของ Great Wall บ้างอย่างเช่นพวก ORA Good Cat Grand Good Cat วิธีการติดตั้งแตกต่างกันไหมครับ
แทบจะไม่แตกต่างกันนะ
ครับมีอะไรต้องเน้นเป็นพิเศษไหมพี่ถ้าเป็นตัวนี้เขาใช้ฟิวส์แบบไหน
จำไม่ได้ละนานแล้วเหมือนกันออร่าเท่าที่ติดก็จะอย่างที่ผมบอกมันจะมี2แบบนี้อยู่แล้วล่ะ
ครับ สองแบบนี้ก็คือไม่พ้น
ใช่ แต่ ตำแหน่งแผงฟิวส์จะอยู่ฝั่งเดียวกัน
ครับ
กับพวก MG พวก BYD
อ๋อก็คืออยู่ทางด้านขวาเหมือนกันหมด
คนขับหมด
หรือยากเหมือนกันไหม
ใกล้เคียงกัน
ใกล้กัน
ถอดลักษณะจะคล้ายๆกันเหมือนมันมีโครงสร้างมาบนพื้นฐาน
ครับ แพลตฟอร์มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
แพลตฟอร์มเดียวกันเพียงแต่ว่า
ต้องถอดข้างก่อนไขน็อตออกดึงลงอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่อยู่ฝั่งเดียวกัน
อยู่ฝั่งเดียวกัน
ใช่
ตระกูล BYD ไม่ว่าจะเป็น Atto 3 Dolphin แล้วก็ Seal
จะมี Dolphin ก็จะยากนิดนึง
มันยากกว่าตรงอื่นยังไงพี่
ตรงที่ชุดไฟ on ของกุญแจมันเขาจะแยกกันอยู่
ครับ
เราก็ต้องหาชุดที่เขาสำรองมาให้
อ๋อ
อย่างคันเนี้ย
ครับ
มันมีชุดไฟ on มาให้อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้วส่วน Dolphin เราก็ต้อง
อ๋อ ไปเพิ่มเอา
หาใช่ครับผม
เดี๋ยวรถสันดาปจะน้อยใจและถ้าเป็นตระกูลรถใหม่นะครับในช่วงปี 2023-2024 ติดแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
โดยส่วนใหญ่ที่ติดเยอะก็จะมีพวก Honda Nissan
ครับ ครับ
แล้วก็ Toyota ตัวใหม่ๆพวกนี้ครับเอาเรื่องติดตั้งอย่างใช้เข้ากับแผงฟิวเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะมีเป็นพวก Toyota Honda จะพื้นฐานเดียวกัน
สบายสบาย
ตัวเก่าตัวใหม่ Honda เอกลักษณ์ของเขาแต่ว่าถ้ากลุ่ม
ครับ ครับ
Nissan อะไรเงี้ย
ครับ
sensitive ของไฟมันก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นการติดตั้งอุปกรณ์เสริมเราต้องใช้ช่อง support ของเขาเท่านั้น
อ๋อหมายถึงว่าเราไปดัดแปลงไม่ได้ต้องดึงของเขาเลยหรือไงครับ
ไปเชื่อมไป วายจากจุดอื่นไม่ได้เลยครับที่แผงฟิวส์ว่า sensitive ของตัวรถมันจะจับมันจะทำให้รถทำงานผิดปกติ
ผิดปกติยังไงบ้างพี่ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็คืออย่างหนึ่งเราต้องเหยียบเบรกก่อนถึงจะสตาร์ทได้อันเนี้ยไม่ต้องเหยียบเบรกแค่กดปุ่มครั้งเดียวสตาร์ทได้เลย
ครับ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เท่าที่ผมเจอนะ
อืมก็ยากอยู่พอสมควรถ้าในตระกูลรถยุโรปอะพี่
ใช่ ยุโรปจริงๆพื้นฐานจะไม่ซับซ้อนก็จะมีซับซ้อนนิดนึงก็จะพวกกลุ่มพวกรถไฟฟ้าอย่าง iX3 3พวกเนี้ยครับ
X R
พวก Volvo
ครับ ครับ C40 XC40
ใช่ครับพวกนี้ใช้ฟิวส์มินิแล้วนะ
ใช้ฟิวส์แบบนี้เหมือนกันหมดเลย
Volvo ใช้แบบนี้ มี BM ก็คงเอกลักษณ์อยู่ครับ ใช้ฟิวส์ขนาดมาตรฐานของเขา ตัวกลางกับตัวใหญ่สุด
โอ้กล่องฟิวส์ก็เริ่มเทิมเลย
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องใครที่คิดจะติดตั้งกล้องติดรถยนต์ แล้วก็ใช้ในระบบ Parking Mode เกี่ยวกับเรื่องของสายควรซื้อของแท้หรือว่าอะไรยังไงไหม
จริงๆก็ควรแนะนำให้ซื้อของแท้ แล้วก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าที่ไม่มีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับระบบไฟของรถติดตั้งเองนะครับ
ครับ
เพราะหากเกิดปัญหามามันเข้า ECU หลัก อันนี้ก็ ปัญหาเกิดครับ
<laughs> โอเค
<laughs> จากเสียน้อยจะเสียยากครับเสียมากเสียง่ายถ้าเป็นพวก
ครับได้ครับ
Audi อ่ะมันจะไม่มีแผงปิดฟิวส์เหมือนกัน
เอ้า
คือเอาง่ายๆพี่เขาจะไปซ่อนไว้บางทีบางตัวนะ อย่างพวก A4 A5 เขาก็จะไปซ่อนไว้ในกาบ เพราะฉะนั้นการรื้อต้องช่างอย่างเดียวครับ
โอ้โห
เจ้าของรถไม่สามารถรื้อได้ สมมติอย่างกาบพวกนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
พี่จะต้องเปิดไอ้ตัวนี้ออกมา
ครับอ่า
แล้วก็เปิดกาบนี้ออกมันจะอยู่ใต้กาบนี้อีกที
โอ้โห
แล้วพี่ไม่ต้องพูดถึงไดแกรมนะ
ฮะ
ไม่มีให้ครับพวกนี้
หูพี่ตอนแรกๆที่เริ่มอ่ะมันไม่น่ามืดหน้ามึนเลยเหรอพี่แม่งเสี่ยงมากเลยนะ
แต่
ตอนที่แบบกว่าเราจะหาเราจะเช็คได้อะไรได้ก็จะรู้มันต้องตัวไหน
จริงๆอย่างเมื่อก่อนนะผมก็อยู่พวก อู่ซ่อมรถที่ทำเกี่ยวกับระบบไฟ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยทำอย่าง Audi เนี่ย
ครับ
สายไฟอะไรเขาก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงน้อย ถ้าเรารู้หลัก BM Benz เนี่ยพวกเนี้ย
อืม ก็คือพื้นฐานเดิมแต่ว่ามันอาจจะ
นิดหน่อยเพิ่มนิดหน่อยใช่ถ้าเรารู้หลักมาแล้ว
เพิ่มเติมอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างประมาณนั้นอืม อ๋อ
ยิ่งในปัจจุบัน Benz BM นี่
ครับ
ผมแทบจำได้หมดแล้วนะ Benz BM
จริงอ่ะ โห
ติดแท็บฟิวส์อ่ะผมว่าเบนซ์น่ะง่ายมากเลยนะพี่
อ๋อนี่ผมเห็นด้วย
เบนซ์นี่หลักๆอ่ะถ้าเป็นเบนซ์ตัวเริ่มต้นเขาขึ้นต้นด้วย A แผงฟิวส์อยู่ด้านโน้นแต่ถ้าเป็นตัวโฉมอื่นแผงฟิวส์อยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเวลาติดแท็บฟิวส์อ่ะ
อ่า
ก็เดินจากนี่แล้วลอดเข้าใต้รถเข้าใต้
เขามีช่อง service ไว้หมดแล้วเนาะมันง่ายอ่า
แผงหัวเข่าส่วนตระกูล A จะยากหน่อยเพราะว่ามันอยู่ฝั่งโน้นก็จะมีวิธีเดินเข้าอีกฝั่ง
อืม แล้วถ้าเกี่ยวกับพวกตระกูลพวก SUV พวกเนี้ยพี่
ก็ไม่ต่างกันนะ
เวลาทำงานพวกนี้จริงๆพี่มันมีข้อควรระวังอะไรไหมอย่างสมมติผมไปซนไปรื้อเล่นเองเงี้ย
ก็คือหลักๆเลยอย่าไป on กุญแจอยู่หรืออะไรอยู่แล้วไปดึงฟิวส์ออก
อ๋อหมายถึงเราบิดกุญแจหรือเรา push ให้มัน on อยู่
เปิดสวิตช์อยู่ แล้วไปลองดึงฟิวส์ออกมาอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้ตัว
ช็อต
เขาเรียกว่าพวกสมองอะไรมันทำงานผิดปกติ
อ่า พวกโมดูล
ถูกต้องครับ
มันช็อตมัน error
แล้วก็ไม่แนะนำมีลูกค้านะดึงเล่นอ่ะ
อ่า
ไฟโชว์หมดเลย
เออแล้วแก้ไงก็ต้องไปศูนย์ดิ
แก้ไงก็คือผมก็บอกลูกค้าเอาเบื้องต้นเนาะ
อ่า
ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อน
ถอดขั้วแบต
แล้วก็พี่ก็ใส่ไว้ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ก็มาใหม่
<laughs> อ่า อ่า
แต่จริงๆพวกเนี้ยถ้าเราทำแบบเนี้ยโค้ดมันก็ยังอยู่ในกล่องอยู่นะ
ครับ
จนกว่าพี่ต้องใช้เครื่องมือสแกนรถ
อ๋อก็ต้องแบบใช้พวก OBD2 มาแล้วมาลบโค้ดเอาประมาณนั้น
ถึงสแกนออกก็เข้าเวลาเข้าศูนย์ก็เข้าล้างออก มันจะไปค้างอยู่ในนั้น
อืม
เหมือนกับว่าเราแค่ลบเบื้องต้นเฉยๆก็เลยยังไม่นี่เท่าไหร่
ครับ มาพูดคุยกับพี่ตู้ผู้ดูแล imuki Auto Boutique กันครับสวัสดีครับพี่ตู้
สวัสดีครับคุณนุ
ในเรื่องของการติดตั้งกล้องอะครับถ้าลูกค้าเอากล้องมาเองเนี่ยราคาเริ่มต้นในการติดตั้งมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่
เริ่มต้น500 บาทครับ
อันนี้หมายถึงว่าเฉพาะกล้องหน้าอย่างเดียวพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าเป็นกล้องหลังด้วย
กล้องหลังก็จะอยู่ที่800 บาท
ระยะเวลาในการติดตั้งนานมากไหมพี่
ไม่นานครับ ถ้ากล้องหน้าอย่างเดียว 20 นาทีก็เสร็จครับ
และถ้าเขาไม่มีกล้องมาพี่ที่นี่มีอะไรขายบ้าง
มีเยอะเลยครับ แต่ว่าที่ตอนนี้ที่อยากจะเน้นเลยนะครับ ก็คือ isuper นะครับ กล้องชัดราคาสมเหตุสมผล เริ่มจากตัวนี้เลย เป็นตัว isuper Dash cam Pro ตัวออกมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
อ่า
แล้วก็มี 2 ตัวรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับ ก็คือเป็นตัว Pro 2 เป็น 4K ชัดขึ้นไปอีกนะครับพัฒนาเรื่องเซ็นเซอร์ของ
ครับ
Sony ให้มันอัปเกรดในความชัด แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เป็น 5G เพราะฉะนั้นมันจะรวดเร็วขึ้น แล้วก็มีตัวนี้เป็น Dash cam Lite Plus ก็คือ 4K เหมือนกันแต่จะไม่มีหน้าจอ
ครับ ครับ
นะครับ ถ้าไม่มีหน้าจอมันจะช่วยเหลืออะไรก็คือจะลดเรื่องความร้อนได้นะครับความทนทานจะมากขึ้น
อ่าจริง ใช่ใช่ผมเลยเลือกตัวนี้ไปใช้เพราะว่าผมจอดตากแดดบ่อย
ใช่แล้วก็
บางทีลืมถอด
ใช่แล้วก็จะแบบขับรถบางทีไม่มีหน้าจอมันก็ไม่รบกวนสายตา
ครับ กวนสายตา ครับ
นะครับ
รุ่นเนี้ยที่ผมชอบมากที่สุดผมชอบกล้องหลังพี่
อ๋อครับ
ที่มันออกไปติดแล้วมันแบบผมว่ามันทนอ่ะแล้วใช้งานได้ดีด้วยไม่ค่อยเพี้ยนด้วยอันเนี้ยชอบชอบ
ตอนนี้คือรุ่นแรกใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็น
ครับ
Full HD นะครับตอนนี้มีรุ่นใหม่แล้ว
ครับ
พัฒนาขึ้นไปอีกก็คือเซนเซอร์
ครับ อ๋อ
ชัดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง จะเป็นชื่อ
ครับ
RealCam S2 นะครับ ก็คือใช้เซนเซอร์ของ Sony ตัว IMX 307
ถ้าผมจำไม่ผิดสเปคตัวเนี้ยผมใช้อยู่เนี่ย มันเป็นเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันนะสรุปว่าพี่ให้หน้าหลังเซ็นเซอร์ตัวเดียวกันเหรอ
ใช่ครับชัดขึ้นไปอีก
โอ้โห โอเค
ราคาปรับนิดเดียวแต่คุณภาพเพิ่มอีกเยอะเลย
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่พัฒนาก็คือตอนนี้มี GPS ครับ เป็น external GPS
อืม
module ที่จะทำให้ ความแม่นยำของ GPS ดีกว่ารุ่นเดิม เพราะว่ารุ่นเดิมเป็น built-in นะครับแต่พอเป็นรุ่นนี้เป็นexternal
ครับ
มันทำให้มันแม่นยำขึ้น
ครับแล้วก็มันลดในเรื่องความร้อนด้วยเพราะผมเคยเจอบางครั้งครับมัน built-in ลงไปที่บอร์ดอะแล้วใช้งานนานๆมันเอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็แก้ไขตรงนั้นแล้วก็ทำให้มันแม่นยำแล้วก็ทนทานขึ้นครับ
ครับมันมีขายแยกไหมพี่
ขายแยกแต่ว่าขายแยกมันก็ไม่สามารถมันจะต้องใช้กับรุ่นกล้องของเขา
อ๋
กล้องทุกรุ่นไม่ได้รองรับ
และนอกเหนือจากตรงนี้มีตัวอื่นอีกไหมพี่
จริงๆรถกล้องรุ่นอื่นก็มีหลากหลายรุ่นเลยครับมีอีกหลากหลายรุ่นลูกค้าลองมาดูได้
มี ครับ ได้และเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หลักของ imuki ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเบาะผมมาติดตัวมูก้าป่ะใช่ไหมครับมันเป็นหนังเทียมตัวนั้นใช้ดีมากพี่
ครับ
แล้วตอนนี้มีอะไรอีกบ้างพี่
ตอนนี้มูก้าก็ยังได้เป็นที่นิยมอยู่นะครับลูกค้าตอบสนองดีเยอะมาก
ครับ ครับ
เราก็พัฒนาต่อเนื่องครับก็มาพัฒนาในแง่ของตัวมูก้าดูราเทคมูก้าดูราเทคดียังไงนะครับก็คือผิวสัมผัสเหมือน Nappa นะครับหนังแท้ Nappa คุณนุลองสัมผัสลองรูปดูนะครับ
นี่ไงพี่ ลองแล้วพี่ได้สัมผัส
มันจะเป็นหนังสังเคราะห์พรีเมียมที่ มีคุณสมบัติเหมือน Nappa ทั้งในแง่ของความทนทานผิวสัมผัสการระบายความร้อนได้ดีเหมือนหนังมันหายใจได้มันก็จะช่วยในแง่ของความร้อน
ครับ อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องมีคนถามแน่เลยเพราะหลายๆคนน่ะคุ้นเคยกับมูก้าธรรมดาและถ้าเป็นตัวเนี้ย แพงกว่าเยอะไหมพี่
แพงกว่านิดนึง
นิดนึง
ครับแต่ว่าประกันเพิ่มจากเดิมเนี่ย2 ปีเป็น4 ปีหรือ 120,000 กิโล
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน
ยัง ได้อย่างหนึ่งถึงก่อนแต่ก็4 ปีครับ ทนแน่นอน
ถ้าคนไม่ได้อยู่ในวงการเนาะจะไม่รู้ว่าจริงๆนะมันคือหนังแท้หรือมันคือหนังเทียมถ้าเกิดมาลองนั่งมาลองสัมผัสเนาะ
ถ้าคนไม่อยู่ในวงการจับก็คิดว่าต้องเป็นหนังแท้หนัง Nappa แน่ๆอะไรเงี้ยครับเพราะว่าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกผิวสัมผัสอะไรเงี้ยก็คือใช่เลย
หนังตัวเนี้ยเราเอามาขึ้นพวงมาลัยหุ้มพวงมาลัยได้ไหม
โอ้ได้ครับทำออกมาสวยเหมือนพวงมาลัยที่ออกมาจากโรงงานเลยครับเหมือนรถยุโรปเลยครับ
จริงอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ดูน่าสนใจแสดงว่าทนทานกว่าอะไรกว่าและถ้าเปรียบเทียบกับตัวหนังแท้ครับพี่
เปรียบเทียบกับหนังแท้คุณสมบัติเหมือน
ครับ
Nappa ผิวสัมผัสเหมือน Nappa
เหมื อนนะป้า
เป็นหนังแท้ระดับบนเลยระดับท็อปของหนังเลยครับ
ครับ นอกจากนี้ imuki มีอะไรใหม่ๆอีกพี่
ครับก็มีเรื่องของเบาะ VIP รถตู้นะครับมีอยู่ 3-4 รุ่นให้เลือกนะครับก็ที่เราคัดมาก็จะเป็นเบาะที่มีคุณภาพมีมาตรฐานต้องบอกว่าเบาะ VIP มีหลายราคาราคาถูกๆก็มีแต่เราไม่ได้อยากขายเพราะว่าเอามานั่งไม่กี่ครั้งเดี๋ยวหงายหลังก็ไม่คุ้มนะครับเราเลือกคุณภาพดีๆเราก็มีพรมนะครับพรมในรถ
พรม
6D 5D
ครับ
แล้วก็เป็นพรมยางนะครับพรมยางเกรดพรีเมียมฟิล์ม
ฟิล์มด้วย
ติดรถเราก็มี
ฟิล์มกรองแสง
นะครับใช่
ครับ
ครับมาลองดูได้
เอาเป็นว่าถ้าใครนึกอะไรไม่ออกทักมาก่อน
ได้ทักมาครับ
ช่องทางการติดต่อ imuki ครับพี่
ก็มี LINE นะครับ LINE
ครับ
@imuki
ตัวเล็กหมด
ตัวเล็กหมดเลยครับกับ
ครับ
Facebook ก็เป็น imuki Auto Boutique
อ๋อ
นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวดูในช่องทางข้างล่างนี้
ด้านล่างเนาะเดี๋ยวลงไว้ให้เนาะ
ได้ ครับผม
ยังมีโปรโมชั่นเหมือนเดิมป่ะผ่อน 0% มีอะไรยังมีเหมือนเดิม
มีครับมีครับ
ตู้ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับพี่ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ